ก็ขอสวัสดี <coughs> โอ้ยไอก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือรายการ Soldsaga KunG ที วี ตอนนี้ก็อยู่ใน Skyblock อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็จะมีข่าวร้ายมาบอกนะฮะก็คือคลิปนี้คงจะ เอ้ย Skyblock part นี้ก็คงเป็น part สุดท้ายนะครับผม เพราะว่ามันมีอยู่หลายปัจจัยนะฮะ ซึ่งปัจจัยแรกนะก็ เอ่อโปรเจกต์นี้ก็เปิดมานานตั้งแต่ตอนที่ผมปิดเทอมนะฮะ แล้วก็จนผมจะเปิดเทอมแล้วด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็เลยต้องพยายามอ่านหนังสือนะฮะ ก็เลยต้องปิดโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งไปที่จะได้สบายใจจะได้ไม่ต้องมีอะไรค้างคานั่นเองนะฮะ อีกปัจจัยที่สองนะฮะ ก็คือผมถ่ายมาประมาณสองรอบแล้วประมาณสักสองสัปดาห์กว่าๆนะฮะ แล้วมัน fail นะฮะ ก็คือทดลองโปรแกรมใหม่ก็คือโปรแกรม Action แล้วมันเกิด fail เพราะว่ามันมีโลโก้ พออัดครั้งที่สองแล้วรู้สึกว่าไฟล์ใหญ่เกินก็เลยรู้สึกว่ามันสองครั้งถ้าเกิดนับ part นี้ก็เป็น part ที่ยี่สิบสามนะ ถ้านับ fail ด้วยแต่ถ้าเกิดแต่ part ทุยแต่ part ที่จริงเนี่ยคือ part ที่ยี่สิบนะฮะ รู้สึกเสียงจะดังไปหน่อยขออภัย เอ่อ โอเค นะฮะ ก็จะเปิดเทอมแล้วก็ตั้งใจเรียนนะฮะ ซึ่งผมเองก็จะขึ้นมสามนะฮะ ซึ่งอ่ะทำสังเกตดูจาก part อันอื่นๆนะฮะ รู้สึกว่า sugar cane มันจะสีเข้มแปลกๆนะคันตา โอ้คันตา จะสีเข้มกว่าอื่นนะฮะ ก็คือตอนนี้นะฮะ ผมได้เปลี่ยนเวอร์ชั่นตัวเกมนะฮะ เป็น สิบสี่ ดับเบิลยู สิบแปด บี นะฮะ ก็คือที่ผมเล่นกับเพื่อนใน เอ่อ Survival เนี่ยนะฮะ กรรม <laughs> ใน Survival นะฮะ ก็ตอนนี้ก็อัพอยู่ ซึ่งตอนนี้เน็ตในของอัพโหลดเนี่ยจะช้าเป็นพิเศษเลยก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ เดี๋ยวก็คงต้องไปแจ้งเรื่องอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าอัพโหลดช้าไปก็ไม่ได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ คือตอนนี้ มันอันนี้อธิบายยากก็ขอไม่อธิบายแล้วกันนะฮะ แล้วจะพูดทำไมวะเมื่อกี้เนาะ <laughs> โอเค ก็คงไม่มีอะไรกันแล้วนะ ก็มา เดี๋ยวจะมาทำ achievement รู้สึกน่าจะเป็นสองอันสุดท้ายมั้ง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเหลือแค่นั้นนะ เพราะว่าวูเราก็ทำเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ทำเสร็จแล้ว ซึ่งสิ่งที่เราเหลือนี่ก็คือการตกปลานะ ซึ่ง เออ อ้อจู่ๆก็เลย ซึ่งปลาเราหายไปไหนไม่รู้นะฮะ หมดเลย นึกว่าจะหาไม่เจอ <laughs> โอเค นะ โอเค แล้วก็วิ่งไป double jump jump จะว่าไปตอนนี้ก็ใกล้จะตอนไม่ใช่ใกล้อ่ะ คือใช่แล้ว ก็คือจะกลางคืนแล้ว งั้นเราไปนอนก่อน นะ part สิบแปดสิบเก้าเราทำตรงนี้หรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้ โอเค คือตอนนี้ถ้าเสียงแปลกไปก็ขออภัยนะ เพราะว่าช่วงนี้หวัดแดกนะฮะ โอ้โอ โอเค ก็อย่างที่บอกว่า part นี้ part สุดท้ายนะ แต่ว่ามันก็คงไม่นานเหมือนของคนอื่นๆ ถ้าคนอื่นๆก็ถ้า part สุดท้ายแล้วก็จัดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่รอบนี้จะขอสั้นๆแล้วกันนะฮะ เพื่อ เพื่อจะได้มีเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์ในการ render Video อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง จะว่าไปผมตอนที่ผมเดินมาผมรู้สึกว่าเหมือนมีไอตัวไอพวกนี้ตายหรือเปล่า นับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ฮะกูตกคณิตหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ามีเจ็ดตัว ฉะนั้นเราก็จะสร้างใหม่แล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้นะ มันมี snowball drop อยู่ ก็เลยงงว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยอ๋อ รู้สึกว่ามันคงจะเป็นรอบนั้นที่โดน creeper ระเบิด ไม่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ใน part สิบเก้าหรือเปล่า หรือว่าผมเล่นตอน fail ไปรอบนั้นนะ ผมจำไม่ได้จริงๆอ่า ตอนนี้คือเรามี Ender Pearl อยู่ สิบห้องห้าอันนะฮะ คือ ตอนเนี้ย อย่างที่รู้กันดีว่า Ender Pearl มันต้องเก็บทั้งทั้งหมดสิบอัน แต่ว่าความสามารถผมมันได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็ระยะเวลามันก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว ก็ของผมเหลือประมาณ สัปดาห์หนึ่งอะเปิดเทอม แต่ว่าคลิปนี้ก็คงจะออกตอนกลางเดือนก็ตอนที่ผมเปิดเทอมพอดีละมั้ง เพราะช่วงนี้ก็เน็ตค่อนข้างที่จะอืด นะ อย่างที่บอกไว้ โอเค เราก็มีหน้าที่ที่ต้องอะ ทุบเม็ดทำไม ช่างมันแค่แค่อันเดียวแค่อันเดียว <laughs> ถ้าสองอันนี้แบบชิบหายงานก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเอากระดูกก่อนผงกระดูก นะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ย คืออาจจะเปิดโปรเจกต์ใหม่นะ ถ้าสมมุติมันมีเวลาว่างจริงนั่นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด เอาชีวิตรอด นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ คงจะ คงจะ ไม่ไม่ spoil ดีกว่านะ ปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยวผมจะบอกการอัพอัพ อัปเดตในที่ในทุยอัปเดตในสิ่งที่ผมทำในในการ fail สองรอบนะฮะ คือ อืม ช่วยเจ็บคอพูดมาไม่ค่อยได้ นะ แต่ก็อยากพูด อ่ะ พูดถึงส่วนแรกกันเลย ก็คือ ที่จริงผมน่าจะบอกแล้วมั้งไอ้ส่วนเนี้ยคือหลังคาตรงนี้ที่เราบอกว่ามันบั๊กตรงไปตกปลาเนี่ย มันก็ขึ้นพุ่งสู่ทะยานอย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะมองไม่ได้ว่า ปลามันมาอะไรยังไงนะฮะ โอเค สิ่งต่อไปก็คือตกแต่งบ้านบางส่วนตรงนี้ของ ไอ้ snow golem แล้วก็สิ่งที่มันโดนระเบิดจนมันตายไปสามตัวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมปรับให้มันเป็นห้าฟอร์หรือว่าห้าชั้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีกล่องเพิ่มตรงนี้สองอันนะฮะ ซึ่งจะสังเกตว่าใยเยอะมากนะ หลังจากตอนที่แบบ part แรกๆนี่แบบ ร้องหาแต่ใยนึกออกปะ แบบ ร้องหาแต่ใยว่าใหญ่ใยเมื่อไหร่มึงจะ drop เมื่อกี้ผมผมเห็นเอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่า เออเนี่ย <laughs> นึกว่าไอ้ insect ตกใจ นะช่างช่างมาแล้วกันคือ ถามว่าประสิทธิภาพห้าชั้นอ่ะมันดีไหมผมว่า มันคือมันเน่ากว่า มันเน่ากว่าสามเยอะ คือถ้าให้พูดให้นึกนึกง่ายๆนะฮะ คือเมื่อเยอะๆกันอ่ะ มันจะกรูแล้วมันจะตันแล้วมันจะลงไปไม่ได้ ก็เหมือนเหมือนท่อตันอ่ะ ประมาณนั้นเลย อืม คือตอนนี้แบบ มีซอมบี้เด็กโผล่มานะ มันก็ต้องแบบค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เอ่อ ตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง ผมว่าตัวเด็กมันเริ่มมาออก มันออกมาเยอะแล้วนะ นะฮะ โอเค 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 ปล่อยให้มันเป็นแบบระบบ default ไปแล้วกัน ขี้เกียจไปดัดแปลงอะไรมาก อืม ผม เอ่อ นึกว่าไม่หยิบ pickaxe มา เฮ้ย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  no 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 อย่างงี้ไม่ดี โอเคนะ เดี๋ยว อ่ะ ผม spoil อย่างหนึ่งก็ได้สำหรับ หนึ่งจุดแปด นะฮะ ก็คือผมจะทำไอตัวเนี้ยแหละ ไอ creeper drop ผมคือผมจะคิดอยู่สองอย่างคือ drop down กับเทา drop down กับ creeper ก็ต้องดูนะฮะว่าผมจะทำอะไรนะฮะ แต่ที่แน่ๆผมน่าจะทำเป็น drop down มันน่าจะง่ายกว่า มันน่าจะสะดวกกว่า แล้วก็ได้ยินเสียงมันระงมด้วยนะฮะ ซาดิสซาดิส โอเค อาจจะลำบากในการ เก็บแต่ก็ไม่เป็นไร เราการซอมบี้เด็กมันออกมาเพราะว่าซอมบี้เด็กมันไม่น่ากระโดดได้มั้ง <laughs> จากความคิดผมนะมันไม่น่าจะกระโดดได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ เก็บของใยพวกนี้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้คือทุกอย่างกลายเป็นของขยะไปหมดแล้ว <laughs> คือ quest มันเสร็จหมดแล้วอะก็ไม่รู้จะทำอะไรเห็นนะคือเนี่ยว่าพอแบบว่า เราเล่นแบบ Open World อย่างเงี้ยความน่าเบื่อของมันคืออะไรความน่าเบื่อของมันคือตอนใกล้จบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือ ช่างช่างแมง นะ โอเคแล้วมา ตัวเก็บใยอยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยลืม ตอนนี้ผมกำลังหากล่องเก็บใยอยู่เนี่ย นี่แคคตัสนี่เหล็กนี่มันแบบ เก็บไว้ข้างบนก็ได้วะ อันนี้มันธนูอันอันนี้ของจิมบะทะ อ่ะอันนี้ก็อ่ะ อ๋อนี่ไงเราเออเลยไปเรามีความกินเพิ่มอยู่นี่ อ่ะ คืน โอเค item item ไม่ช่างเหอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ ไปทำการสร้างเอ่อ พวกพ้อง ของสโนว์โกเลมมาอีกสามตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตกปลากัน นั่นเองนะฮะ คือตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า หนึ่งจุดแปด มันจะออกมาตอนไหนนะ บางคนถาม เอ่อหนึ่งไอ สิบสี่ ดับเบิลยู สิบแปด บี เนี่ย ไอดีปลอมสามารถโหลดได้หรอ ก็มันแล้วแต่ตัวเกมอะฮะ คือผมยังโหลด ผมผมยังโหลด หนึ่งจุดเจ็ด ไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าผมโหลดสมผมโหลด snapshot ได้อะ <laughs> งงไหม โอเค โอเค งั้นก็พัมกี้อีกสามอัน โอเค ก็ครบแล้วแหละ สิบตัว โอเค สวัสดีครับ ไม่ใช่ละ โอ้ย เจ็บ ยังจะทำมีหน้าทำเสียง ภาคอีก ไอเห็นนะ มันจะปักอย่างเงี้ยแหละ ก็คือเนี่ย มันจะลอย แล้วไอ้ตรงตรงเวอร์ชันก่อนอ่ะ คือไอ้ตรงที่เบ็ดอยู่เนี่ย คือมันจะไม้มันจะกั้นปุ๊บไปหมดเลย แล้วผมก็ผมก็เลยทำการอัปเกรดขึ้นมา ไม่แน่ใจว่า part สิบเก้ามันได้เห็นหรือยัง อันนี้คือจำไม่ได้จริง เพราะว่ามันก็นานมากอยู่พอสมควรประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ได้ หนึ่งเดือนนะก็ว่าง่ายๆแล้วกันแล้วกันนะ ถามว่าผมมาแอบทำอะไรตอนที่ fail นะฮะ ก็คือเนี่ยอันนี้เลิก Creeper Tower แล้วก็ แล้วก็ทำแค่นั้นอ่ะแล้วก็ไม่ได้แตะ Skyblock อีก ก็ไม่ได้แตะ Skyblock นานเลยนะฮะโอเคแล้วก็รอ ป้ามันไม่ ตกงะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองดูของในบ้านก่อนนะว่า ปลามันอยู่ส่วนไหนของโลกนะฮะก็คือผมจำได้ว่าผมตกปลาประมาณห้าถึงเจ็ด เออ เออ จำได้คือเจ็ดตัวครับท่านผู้ชมครับ แล้วมันหายไปไหนหมดไม่รู้อะ โซนวิกเฟนเกตนะปั๊บปั๊บปั๊บไอ้นี่เลเวอร์มันจะเป็น ปลาเป่า อันนี้เป็นซุปเห็ดกับ torch อันนี้ไม้อันนี้ seed นี่ cactus นี่ mushroom นี่ bone นี่ arrow นี่ gunpowder นี่ sapling อันนี้ item ที่ไม่สามารถหาได้แล้วก็ torch อันนี้ gold ingot แล้วก็ gold nugget นี่ redstone แล้วก็ stone อันนี้ของรับประทานอันนี้ก็เป็นเนื้อเน่า โยนเข้าไป อันนี้จะเป็นประเภทเครื่องมืออาวุธต่างๆอันนี้ก็จะเป็นสีย้อมอันนี้ก็จะเป็น หนังสือ แล้วก็ทรายอันนี้เป็นกล่องว่างอันนี้เป็น flower อันนี้เป็นไอเทมจิปาถะอันนี้จะเป็น ไอ้ block decoration นี่ก็ธนูซึ่ง ปลาหาย ปลาหาย โอ้ยขี้เกียจตกใหม่เนี่ยรู้ปะ รูนี้น่าจะทำแบบเป็นแอ่งเล็กๆอะ ตอนโอ้ อะ ให้ผ่านไปดีๆเถอะ นะ โอเคสิ่งที่ผมจะทำก็คือการหยิบของกินมารับประทานนะฮะ อืมผมหยิบเป็นแอปเปิลแล้วกันเพราะว่าแอปเปิลนี่ก็คง คือแน่นอนอะว่ามันสามารถหาได้เรื่อยๆแต่ว่ามันแล้วแต่เราว่าจะตัดต้นไม้หรือเปล่า <laughs> ซึ่งมันก็อัพคือมันไม่ใช่อัปเดตนะคือมันก็เป็นตั้งนานแล้วแหละเรื่องของ Apple ตกลงมานะฮะ โอเคตอนนี้ก็ยังคืนแล้วเดี๋ยวผมขอสำรวจอะไรนิดหน่อยจนเดี๋ยวเราค่อยจบคลิปแล้วกันนะ เพราะยังไงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทำไมผมถึงไม่รีวิว mod นะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่อยากจะถามถึงแม้จะไม่มีใครตอบเอ้ยถึงแม้จะไม่มีใครถามก็ตามนะฮะก็คือ ผมไม่สามารถเล่นซิงเกิลได้ในเวอร์ชั่นเต็ม พวกหนึ่งจุดสองอะไรอย่างเงี้ย คือผมผมก็งงอยู่ว่าทำไมมันเล่นไม่ได้วะคือเข้าแล้วเด้งเด้งเด้งแบบหลุดจากเกมมันไม่ใช่โปรแกรม crash ที่แบบว่า โปรแกรมไม่สามารถรับ mod นี้ได้หรืออะไรอย่างงี้มันมันไม่ใช่เว้ยมันเป็นแบบ จู่ๆมันเด้งออกมาเลยมันเขียนโค้ดว่าอะไรเหมือนเหมือนเราออกเกมอ่ะ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอวะผมก็คิดคิดอยู่ อ่ะนะเก็บอันนี้ก่อนก็ได้ ผมก็เลยไปถามพี่พี่ฟิลลิคุงหรือว่าในนามเฟี้ยวนะฮะ ก็เลยถามว่าเฮ้ยพี่ก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะ ผมเขาก็งง ผมก็งง มันเกิดขึ้นได้ไง มัน มัน มันเป็นไปได้ไงอะไรเฮียแก้วมาไง <laughs> ขวดแก้วมาไง เงื้อเปย ช่างมันโอเค ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะพี่มันเป็น มันจะบ้าเหรอวะ มัน มันจะเด้งออกได้ไง พี่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่า เอองั้นหยุดรีวิว mod จนกว่า หนึ่งจุดแปด จะมาแล้วค่อยรีวิว mod หนึ่งจุดแปด แทน ก็ หวังว่าคุณจะได้ยินเหมือนผมนะ <laughs> โอเค โอเค งั้น โอเคก็ อืม จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน และแต่ว่ายังเรายังทำ เรายังรับ quest Skyblock Return นะ ซึ่งตอนนี้เรามีบล็อก บอร์ด บอร์ดบล็อก หรือว่า เออ ไอ้บล็อกบล็อกที่มันเป็นอะไรสีเหลืองๆ มันมีตัว B อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงกลางหน้าจอและใต้ description แล้วกันนะฮะ โชะนะฮะ คลิกเลยนะฮะ ถ้าคลิกเลยก็คลิกไม่ถึงสิครับ ทุยนะฮะ ก็ โอเค ก็อยากจะให้ เอ่อ รีวิว quest อะไรก็ส่งมาที่แฟนเพจ Soldsaga KunG ที วี แล้วก็ถ้า quest ไหนได้ เอ่อ ถ้า quest ไหนถูกใจนะฮะ ผมก็จะไว้ขึ้นบอร์ดนะฮะ แล้วก็บอกด้วยว่าจะประสงค์ออกนามหรือไม่ออกนามนะฮะ โอเค ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมเจอ Skyblock ซีซั่นหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ในเรื่องของภารกิจนะฮะ quest หรือเออ quest นั่นแหละ เออ ทุย พอแล้ว บ๊ายบาย เจอกันซีซั่นหน้าครับ เย่